เปิดตำนานเขาคิชฌกูฏ
โดนอะไรเนี่ยโดนอะไร
อะไรวะ โอ้ย เฮ้ย
คิดไม่อะไรเลยเหรอ
ใครเป็นคนชวนเพื่อนออกไป
เอาวัน ตรงหัวก็เพนไงพระจะได้กินข้าวกันสักทีนึงใช่เขาเรียกว่าชัน
วะเนี่ย มันแปลกเว้ย
โอ้
นี่มันต้องเป็นเมืองมหัศจรรย์แน่นอน
จังหวัดของเรา จะได้เจริญก้าวหน้า ในนามพุทธศาสนา สืบต่อไป
เรื่องราวที่น่าติดตาม กับตำนานเขาคิช
มีความเคารพในรอยพระบาทภูเขาคิชฌกูฏหรือหลวงพ่อเขียนนะครับ ก็ไปไหว้ทุกปีฤดูเทศกาลที่เปิดให้ไหว้
เขาคิชฌกูฏดินแดนแห่งความศรัทธา
ที่สุดมหัศจรรย์แห่งศรัทธา สูงสุดแห่งการบูชากราบไหว้ เหตุใดประชาชนทุกสารทิศจึงหลั่งไหลสู่ที่นี่ เขาคิชฌกูฏ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ต้องด้วยวิธีเป็นอย่างไร สักการะรอยพระพุทธบาทเพื่อสิ่งใด ทำไม จึงต้องกราบไหว้และเขียนบนผ้าแดง หาคำตอบการนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งเขาคิชฌกูฏเพื่อสร้างบุญบารมีและมงคลแก่ชีวิต
เขาไปขอโชคขอลาภขอความสุขขอความเจริญที่นั่นศักดิ์สิทธิ์มากขอแล้วสำเร็จทุกรายนะครับ
เขาคิชกูฏดินแดนแห่งความศรัทธาบูชารอยพระพุทธบาทประวัติพระบาท
พระบาทพลวงเนี่ยนะ เดิมจริงๆเลยนะ ดังนั้นหลวงพ่อบริหารกว่าจะทำได้เนี่ย
นานแห่งเมืองจันทร์อันเลิศรู้ หลวงพ่อเขียนหรือท่านพระครู ท่านพระครูธรรมสรคุณเป็นผู้บุกเบิกเขาคิด ชกูฏที่ใหญ่ที่สุด เทียมแผ่นฟ้า นมัสการรอยพระบาทเรื่อยมา ปวงชาวประชาและต่างมาแสวงบุญ ท่านสร้างหนทางนำมารถขึ้นเขามีพระคุณเจ้าช่วยเหลือเกื้อหนุน ท่านพระครูธรรมสรคุณแห่งวัด กระทิง ท่านเป็นประธานเจ้าวาดวัดพลวง เป็นที่ปรึกษาด้วยใจศรัทธาของ พระคุณท่านนั่นคือพระครูละพุทธบท บริบาลมีกรรมการสามท่านเฝ้าเพียรพระอาจารย์แยมและอาจารย์จำนง ท่านต่างตกลงช่วยหลวงพ่อเขียนรวมอีกทั้งพระ อาจารย์จำเนียนญาติโยมต่างเวียนมากราบไหว้บูชา หลวงพ่อเขียนท่านมุ่งมั่นอดทน พระคุณเหลือล้นดังคำกล่าวว่าพระนักปฏิบัตินักพัฒนาท่านมีเมตตาช่วยเหลือเกื้อ
คิดไม่อะไรเลยเหรอ
อาชีพของเราโดยตรงเป็นพรานป่า เราไม่ต้องฆ่าสัตว์
ก็ลองให้พวกมันทำดู ว่ามันจะออกจากป่านี้ได้หรือเปล่า
ตัว เฮ้ย มึงก็ไม่ได้รู้เรื่องครับเฮ้ยมึงนี่ซุ่มซ่าม เยอะ เฮ้ย
เสร็จกูแน่
ใครเป็นคนชวนเพื่อนออกไป
เอาวันตรงหัวก็เพนไงพระจะได้กินข้าวกันสักทีนึงใช่เขาเรียกว่าฉัน
วะเนี่ย มันแปลกเว้ย
โอ้
นี่มันต้องเป็นเมืองมหัศจรรย์แน่นอน
จังหวัดของเรา จะได้เจริญก้าวหน้า ในนามพุทธศาสนา สืบต่อไป
เรื่องราวที่น่าติดตาม กับตำนานเขาคิช
ก็มีเอกลักษณ์บ่งบอก เรื่องราวของ รอยพระพุทธเจ้าอย่างเด็ดชัด เพราะงั้นเราจึงเชื่อมั่นอย่างแท้จริง อิเมสักกะเรทุขตะปันนาการภูเตปฏิคันหาตุ อิเมสักกะเรทุขตะปันนาการภูเตปฏิคันหาตุธัมมาตังทีกรตังหิตายะสุขายะ พระภูมิพระภาคเจ้า จงได้โปรดบันดาลปกป้องคุ้มครองให้ท่านทั้งหลายจง หมดทุกโศกโรคภัยจะประกอบกิจการอันใดๆขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จกันทุกท่านทุกคนเถิด
ผมจะขอร้อง ทำนองเพลงแรง โอ้ นางเอ้ ย ผมจะขอร้อง ทำนองเพลงแลพี่น้องพ่อแม่ญาติมิตรทั้งหลาย ฟังถึงความอัศจรรย์ อันมากมายรอยพระบาทที่ใครๆกราบไหว้บูชากล่าวถึงเขาคิชกูฏ แห่งเมืองจันทร์คนเขาเล่าขาน มานานแล้วนะ มีเรื่องอัศจรรย์พิสดารนานมาลี้ลับกังคา มีในตำนานเขาคิดเนชกูฏที่สุดแห่งบุญรอยพระบาทเป็นศูนย์ ถิ่นสถานมีสิ่งเหลือเชื่อโปรดฟังกันแน่จะกล่าวสืบสาน ตำนานความจริงเขาคิดเนชกูฏพิสูจน์เด่นชัดแดนพุทธประวัติ มาสำคัญยิ่ง พระพุทธองค์เสด็จมาเรื่องจริง เพราะมีหลายสิ่ง ปรากฏการณ์ จึงมีเรื่องเล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์ ทั้งอิทธิฤทธิ์ และปาฏิหาริย์ปรากฏเรื่องเล่า มีมายาวนานจนเป็นตำนานสืบสานเรื่อยมา เรื่องแรกจะกล่าวนะจะขอเล่าถึงนะอันเป็นเรื่องซึ่ง ผู้คนนากังขาเป็นเรื่องความเชื่อและความศรัทธาอัศจรรย์นักหนา ท่านสาธุชนนะมีคนนะเฒ่า คนแก่มากมายรุ่นตารุ่นยายทั่วทุกแห่งหนแน่ขึ้นเขาอีกหน่อยยัง เอ้ ย จะคุ้มครองตนนะมี แม่ชีคนจีนคนหนึ่ง ถือศีลสาบซึ้ง ชอบสร้างกุศลนมัสการลอยพระบาท ประกาศตนเห็นความศักดิ์สิทธิ์เลิศล้น ดลจิตใจ ท่านไม่ยอมลง จากยอดเขาถือศีลยืนยาว ไม่ไปไหนลูกหลานญาติมิตร แน่จึงพร้อมใจสร้างกุฏิไว้ให้ บำเพ็ญทาน ท่านอยู่คนเดียว บนยอดเขา มีเสือนั่งเฝ้า สมัครสมานอยู่เป็นเพื่อนแม่ชี สมาทานไม่